มาพี่น้องนะครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งแปลงมันสำปะหลังของญาติพี่น้องนะครับอยู่ใกล้นี่แหละนะครับ เพิ่นถอนนะครับเป็นหยังคือต้องถอนสาเหตุเกิดจากหยังนะครับทั้งที่มันยังบ่ทันได้ถึง ขวบถึงอายุ ที่สิถอนนะครับพูดคุยนะเกี่ยวกับมันสำปะหลังในคลิปนี้นะครับก่อนอื่น ขอกำลังใจในการกด Subscribe นะครับให้ครบ 6,000 นะครับพี่น้อง สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับบรรยากาศยามเช้าอยู่สวน ของข้าเจ้านะครับของญาติพี่น้องอยู่ใกล้นี่แหละนะครับ เพิ่นบอกว่าหัวมันเน่าก็เลยต้องถอนออกอีกอย่าง งบบ่มี ทุนบ่มีว่าไงเงินบ่มีใช้นะครับก็เลยจำเป็นต้องถอนครับที่นี่ นะครับเพิ่นบอกว่ามันสำปะหลังนะครับเบิ่งใบมันรู้สึกว่าจะเหลืองเหมือนเน่านะครับพี่น้องเห็นหัวเน่าอยู่บ่นะครับ ทาง ตามที่ผมเบิ่งนะครับมันก็ แทบจะบ่มีเลยนะครับแทบจะบ่มีนะครับแต่หัวนี่ก็ มันก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มเน่านี่มีอยู่2หัวนะครับพี่น้องลองสังเกตมึงนะครับ หัวน้อยสิบ่เป็นไดแต่หัวใหญ่จะเน่านะครับหัวใหญ่2หัวนี่มันใหญ่กว่าหมู่แล้วมันจะเน่าอันนี้ก็แม่นหัวที่3นี่ก็เน่าคือกันนะครับนี่อันนี้เกิดจากแผลนะครับ พอหัวมันสำปะหลังเกิดแผลนะครับบ่ว่าสิเป็นการถือจอบที่เฮาทำรุ่น หรือว่าสิถืออิหยังก็แล้วแต่นะครับเฮ็ดให้เกิดแผลนี่เขาก็จะเกิด รากเน่าโคนเน่าว่าไงก็หัวเน่านั่นแหละนะครับ แปลงนี้นี่ เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับที่ผมสอบถามไปเมื่อวานนะครับ บ่ได้มีการใส่ปุ๋ยนะครับอันนี้แต่งทางแปลงทางเพื่อที่จะให้รถเพิ่นแล่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปเมืองหัวมันข้างในนะครับเจ้าของแปลงบ่อยู่ดอกพอดีผมกรีดยางแล้วก็มาพามาเมืองจะเข้านะครับ หัวมันสำปะหลังก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับดูดีแนวใด ดูดีก็คือหัวดกจักหน่อยหนึ่งนะครับ ปกติมันสำปะหลังเดือน11นี่หัวจะบ่ค่อยดกคือหน้าฝนนะครับ นี่หัวก็ถือว่าโอเค นะครับก็บ่ได้ว่าปานใดก็พอดีพอดีนะครับไปได้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่มีการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับแตกต่างกับ แปลงที่เขาเจ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะครับมันจะแตกต่างกันอยู่นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับก็จะสู้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นทางใบบ่ได้นะครับเพราะว่าเพิ่นให้ทั้งสองทางนะครับ พี่น้องเคยได้ยินบ่ครับเวลาเฮาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบ นะครับ หลายคนนะครับพี่น้องเกษตรกรหลายคนนี่พยายามไปศึกษาว่า สรุปแล้ว พืชอย่างมันสำปะหลังนี่เขาเจ้า ดูดปุ๋ยทางใดได้ดีกว่าทางใบหลายทางใดหลายทางใดหน่อยนะครับบางคนก็บอกว่าทางใบ70ทางดิน30บางคนก็บอกว่าทางดิน70ทางใบ30จากแนวใดนะครับ คือแนวนี้นะครับมันสำปะหลังนี่เขาจะมีการดูดธาตุอาหารนะครับ เขาจะดูดได้ก็ต่อเมื่อธาตุอาหารที่อยู่ในดินนี่มันมีสารละลายนะครับแล้วก็เจอแสงพืชก็ทำหน้าที่ให้รากฝอยนี่ไปหาอาหารเข้ามานะครับ พอไปหาอาหารเข้ามาแล้วก็มาเลี้ยงส่วนต่างๆกระบวนการต่างๆนี่จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีแสงแดดนะครับ กระบวนการลำเลียงอาหารส่งธาตุอาหารเคลื่อนย้ายธาตุอาหารไปตามส่วนต่างๆของต้นไม้หรือว่ามันสำปะหลังนี่ ต้องใส่แสงนะครับ ในกระบวนการทำงานนะครับแต่พอมาเมืองการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะพี่น้อง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวและก็ข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับก็ถือว่ากันกรองมา ดีพอสมควรนะครับ การที่เราฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนี่ คู่มือนี่เทคโนโลยีมันมีหลายขึ้นมามันก็ทันสมัยขึ้นมานะครับ การฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนี่ ตามที่นักวิชาการเพิ่นแนะนำนะครับ ฉีดพ่นได้ในช่วงเช้านะครับช่วงแดดอ่อนๆแล้วก็ช่วงแลงนะครับ ฉีดพ่นช่วงแลงนี่ ก็ควรจะมีความชื้นสัมผัสเป็นหยังเพิ่นก็ให้ฉีดช่วงเช้ากับช่วงแลงก็คือ ฉีดในช่วงที่แดดอ่อนๆบ่ให้ฉีดในช่วงที่แดดมันจัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตี 5ถึง8โมง8โมงครึ่งนะครับถ้าเกิน9โมงขึ้นมานี่แดดจะเริ่มจะแห้งขึ้นแดดแห้งเราเวลาเราฉีดพ่นลงไปนี่มันจะเฮ็ดให้พืชใบไหม้ นะครับหรืออาจจะตายได้นะครับ อันนี้คือในเรื่องของปุ๋ยทางใบนะครับ แล้วถ้าเกิดฉีดยามแมลงกะแดดอ่อนๆนะครับธาตุอาหารกะจะซึมเข้าง่ายแต่มันก็ต้องเบิ่งปัจจัยหลายๆอย่างบ่ว่าสิเป็นความชื้นสัมผัสอากาศอุณหภูมินะครับ ก็ต้องควบคู่กันไปนะบ่แม่นว่าอยากฉีดยามใดก็ฉีดโลดบ่แม่นนะครับ สรุปได้จั่งใดว่าทางใดกินหลายทางใดกินหน่อยนะครับ นักวิชาการนะครับเพิ่นผมก็ได้ไปเบิ่งนะครับมันก็หลายสำนักก็หลาย เว็บไซต์นะครับบางเว็บไซต์ก็บอกว่าทางดิน70บางเว็บไซต์ก็บอกว่าทางดิน30นะครับ เอาตามที่ผมเข้าใจนะครับตามที่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะครับทางดินนี่จะ 70% นะครับ เป็นหยังคือว่า 70% ในช่วงที่แสงแดดที่มีแสงแดดนี่พืชเขาจะทำหน้าที่ดูดธาตุอาหารเขาจะดูดได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าแดดแห้งเกินไปนะครับพืชบ่มีการสังเคราะห์แสงเขาก็จะหยุดการทำงานหยุดการดูดธาตุอาหารแต่ตรงกันข้ามในช่วงยามมื้อคืนนะครับกรณีพี่น้องอยากจะใส่ปุ๋ยยามมื้อคืนมี ฝนตกพอไปปุ๋ยนะครับเพื่อที่อยากจะหว่านปุ๋ยแล้วก็ให้ปุ๋ยละลายลงดินก็สามารถหว่านได้ปุ๋ยนี่ก็จะไปรออยู่พื้นดินนะครับแต่พืชจะบ่สามารถดูดธาตุอาหารเอามาใส่ได้นะครับ 70% นี่คือ ปุ๋ยนะครับมีหลายปานใดมันสำปะหลังก็สามารถดูดธาตุอาหารไปแต่เขาก็จะกินได้ปริมาณที่ตามที่เขาต้องการเท่านั้นนะครับจะบ่ดูดได้เต็มที่เหมือนกับเฮาใส่ร้อยแล้วกินไปร้อยทันทีบ่แม่นนะครับไปร้อยใส่ไปร้อยกินทีละ10ทีละ10ทีละ10ไปเรื่อยๆจนครบ100นะครับ แต่ต้องบอกว่าปุ๋ยนะครับที่เฮาใส่ลงไปนี่เขาจะมีการสูญเสียได้นะครับให้พี่น้องย้อนกลับไปเมืองในคลิปก่อนๆนะครับการใส่ปุ๋ยผมได้ลงคลิปไว้เรียบร้อยนะครับ ทางใบนะครับทางใบ 30% นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพจะดีกว่าทางดิน มันดีหม่องใดถ้าเกิดว่าดินพี่น้องมีปัญหานะครับ ดินพี่น้องนี่อาจจะค่า pH บ่เหมาะสมในการปลูกมันสำปะหลังนะครับก็เลยว่าจำเป็นต้องฉีดพ่นทางใบนะครับเมื่อพี่น้องฉีดพ่นทางใบนะครับก็ต้องมึงนะครับว่า เอาที่อันที่เราฉีดลงไปนี่มันจะได้ผลหรือบ่ได้ผลอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการผสมน้ำและการ ฉีดพ่นถึงย่ามบ่ถึงย่ามนะครับมันก็หลายปัจจัยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนหมองหันนะครับ 30% มันมาได้จังใดนะครับ 30% นี่ก็คือ ฉีดนะครับ ยามเช้ายามแลงหรือยามมื้อคืนนะครับพืชก็จะสามารถดูดซับไปใช้ เขาจะดูดได้จังใดบัดนี้มีความชื้นสัมผัสนะครับมีหมอกลงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมได้ลงคลิปไปแล้วได้รอบนึงหลายรอบแล้วล่ะนะครับถ้าเกิดว่ามีความชื้นสัมผัสหลายๆมีหมอกลงใบมันสำปะหลังนะครับพอมันเคลือบ มันมีละอองน้ำไม่หลายนี่เขาจะเฮ็ดให้ใบมันสำปะหลังพองโตขยายโตขึ้นมาธาตุอาหารที่เขาฉีดลงไปนี่มันจะแทรกซึมเข้าไปได้ง่ายโดยที่บ่ต้องรอปากใบเปิดอันนี้ก็เลยต้องบอกว่าฉีดพ่นยามใดก็ได้ถ้าเกิดว่า ลักษณะเป็นแบบนี้อย่างที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้นะครับมีหมอกมี น้ำค้างหลายๆนะครับบางหลายคนอาจจะบอกว่ามันมีน้ำค้างหลายมันก็กินน้ำมันบ่กินปุ๋ยดอกนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ความคิดเห็นของไผของมันนะครับ แต่ในมุมมองของผมผมว่ามันจะดูดธาตุอาหารได้ดีแล้วก็อ้างอิงจากข้อมูลจากนักวิชาการเพิ่นได้เว้าถึงในเรื่องของ ธาตุอาหารที่จะแทรกซึมเข้าไปได้ ส่ำใดนะครับในใบมันสำปะหลัง ใบมันสำปะหลังนี่มันเป็นใบ มันมีแหวก มีความมันในใบมันสำปะหลังนี่หลายนะครับแล้วก็ธาตุอาหาร จะแทรกซึมเข้าสู่ปากใบนี่น้อยมากๆนะครับเราก็เลยจำเป็นต้องฉีดพ่น ต้องผสมกับสารจับใบนะครับสารจับใบก็ต้องมีประสิทธิภาพจักหน่อยหรือสารลดแรงตึงผิวนั่นแหละนะครับ พวกซันไลต์พวกนี้ก็ใส่ได้คือกันแต่ว่า มันก็จะประสิทธิภาพมันก็จะสู้ราคาหลักร้อยถึงหลักพันบ่ได้นะครับ มันใส่ได้อยู่มันใส่แค่ให้ เอามาจับกับใบมันสำปะหลังนะครับแต่ส่วนมากพืชเนี่ยจะมีปากใบอยู่ด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าเวลาเขาฉีดพ่นเขาบ่ได้ฉีดทางล่างนี่เขาฉีดทางเทิงนะครับเขาฉีดทางล่างนี่ มันต้องต้นสูงอีหลีมันถึงจะฉีดได้แล้วก็ผู้ใดสิเป็นบ้าไปมุดฉีดพ่นต้นสูงๆมันบ่มีนะครับพี่น้องนะครับส่วนหลายเขาก็ฉีดในช่วง ตั้งแต่1เดือนขึ้นไปจนถึง 4-5 เดือนจนกว่าต้นมันสิสูงนะครับถ้ามันสูงแล้วเขาก็ฉีดบ่ได้นะครับ ก็มีข้อมูลข่าวสารหลายแนวหลายอย่างให้พี่น้องได้รับฟังรับชมนำกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวสรุปให้พี่น้องฟังให้เข้าใจก็คือทางดิน 70% 70% นี่คือ พืชจะดูดปุ๋ยดูดธาตุอาหารจากดินได้ก็ต่อเมื่อมีสารละลาย มีน้ำมีความชุ่มชื้นในดินนะครับบ่แม่นสารละลายไหม มีน้ำมีความชุ่มชื้นในดินเฮ็ดให้ปุ๋ยสามารถ ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ได้แต่ว่าปุ๋ยแต่ละตัวน่ะ จะเคลื่อนที่ได้บ่คือกันแตกต่างกันนะครับยกตัวอย่างเช่นไนโตรเจนจะเคลื่อนที่ได้ง่าย ในดินนะครับแต่ธาตุอื่นๆ บางธาตุยกตัวอย่างเช่นฟอสฟอรัสโพแทสเซียมก็บ่สามารถเคลื่อนที่ในดินได้หรือถ้าเคลื่อนที่ได้ก็เคลื่อนที่น้อยมากนะครับหรืออาจจะ เคลื่อนที่ได้ก็ต่อเมื่อมีน้ำพัดพาไหลหลากพัดไปทางอื่นนะครับมันก็สามารถไปได้นะครับแต่ว่าไปได้บ่ไกลนะครับ 70% นะครับพืชเขาดูดได้ในช่วงที่มีแสงนะครับ ส่วนทางใบเขาจะดูดได้จาก ที่เขาฉีดลงไป 50% นี่คือ 50% จากที่เขาฉีดไปเด้บ่แม่นว่า จากที่กินบ่แม่นจากที่กินเด้อนะครับ 30% พืชจะดูดได้นะครับ ว่าง่ายๆคือทางดินจะดีกว่านะครับทางดินจะได้หลายกว่านะครับทางใบนี่เขาจำเป็นต้องฉีด สาร ที่ว่าเขาฉีดลงไปนี่ความเข้มข้นมันหน่อยนะครับมันหน่อยกว่าทางดินนะครับอัตราที่ให้ลงไปนี่มันหน่อยแต่ว่าเขาก็เลยจำเป็นต้องฉีดพ่นทุกๆ7วันหรือ14วันหรือ21วันนะครับข้างกล่องข้างบรรจุภัณฑ์หรือว่าธาตุอาหารเสริมที่เขาเอามาฉีดนี่เขาจะบอกอยู่ว่าต้องฉีดทุกๆ7วันหรือ14วันประมาณนี้นะครับ บางที่นี่มันก็มีของดีเนี่ยเขาบอกว่า21มื้อฉีดเทื่อนึงนะครับ <laughs> บางที่นี่21มื้อให้ฉีดเทื่อนึงอันนั้นคือความเข้มข้นเขาอาจจะหลายหรือว่ามันอาจจะเป็นฮอร์โมนพืชสกัดจากไขมันพืชหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ มันก็มีความแตกต่างบ่คือกันนะครับ แล้วก็ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งว่าแต่ละธาตุอาหารนี่ดูดซึมได้เท่าใดเท่าใดนะครับใช้เวลาเท่าใดเท่าใดนี่จะรู้ว่าการที่เขาฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนี่เขาจะบ่ได้เต็ม 100% นะครับเขาก็จะได้กินแค่ 50% เท่านั้นนะครับ อย่าให้มันกินเต็มร้อยนะครับพี่น้องก็ย้อนกลับไปเบิ่งที่ผมได้ลงคลิปไว้นะครับข้อมูลหลายอีหลีนะครับมันเบิ่งบ่หมดนะครับพี่น้องก็พยายามไปเบิ่งไปศึกษาเอานะครับผมก็ได้ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้นี่ ก็อย่างที่บอกนะครับบ่มีการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบบ่มีการใส่ปุ๋ยทางดินเลย ใส่แตะขี้ไก่เพิ่นว่า ก็บ่รู้หรอกว่าเพิ่นใส่จักสอบนะครับบ่ได้ถามนะครับมีการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับไป2รอบนะครับรอบแรกก็ในช่วงที่ว่ามันสำปะหลังขึ้นมาแล้วก็มีหญ้าเพิ่นฉีดช่วงที่ว่า มันแดดมันแห้งนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันบ่ได้ผลดอกฉีดในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็มาฉีดรอบ2นะครับฉีดรอบ2นี่เพิ่นมาฉีดในช่วงที่ฝนมันมาแล้วก็หญ้ากำลังขึ้นนะครับ ก็บ่เห็นผลปานใดเพราะว่าเพิ่นจะใส่ เผาไหม้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับตัวยานำแล้วก็วิธีการผสมน้ำนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำเด้นะครับบ่แม่นว่าบ่เกี่ยวกันกับน้ำน้ำก็มีส่วนครับ นะครับมันมีความเป็นกรดบ่นะครับมันมีความเป็นด่างหรือว่าจังใดนะครับ <laughs> หลายแนวพี่น้องเว้าบ่หมดดอกนะครับ เว้าเพิ่มเติมอีกจักหน่อยหนึ่ง ฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ มึงเคยเบิ่งน้ำเคยวัดน้ำอยู่บ่ว่าค่า pH อยู่เท่าใดถ้าให้เหมาะสมอีหลีนะครับก็ควรที่จะให้อยู่กลางๆหรือกรดอ่อนๆนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับธาตุอาหารที่เราเอามาฉีดมันจะได้ผลดีนะครับ ซื้อมาโหลดเครื่องวัด เครื่องวัดน้ำเครื่องวัดดินนั่นนะครับมันจะซอยได้ประมาณหนึ่งอยู่นะครับเราก็ตรวจมึงว่าน้ำที่เราเอามาใส่เอามาฉีดมาผสม น้ำหมักหรือฮอร์โมนต่างๆนี่ ว่ามันมีค่า pH เท่าใดนะครับบางที่นี่ถ้าเป็นด่างนะครับเอามาฉีดพ่นบ่ได้ผลครับพี่น้อง อย่างเช่นน้ำคลองน้ำประปาพวกนี้นะครับค่า pH จะบ่คือกันนะครับควรที่จะให้อยู่กลางๆ พวก ฮอร์โมนหรือว่าปุ๋ยทางใบต่างๆนี่เวลาผสมน้ำเนี่ย ตัวเขาจะเป็นกลางหรือกรดอ่อนๆนะว่าแต่ว่าน้ำน่ะเป็นสิ่งสำคัญเลยที่เราเอามาผสมแล้วเนี่ยมันเขารู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นกลางหรือว่าเป็นด่างเป็นกรดอ่อนๆนะครับอันนี้ก็อย่ามองข้ามนะพี่น้องอ่ะมีประมาณนี้พูดคุยเกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับแปลงนี้ก็ถือว่าบ่ปานใดนะครับ ก็ถือว่าไปได้อยู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเสียเวลาตั้งปีนึงพี่น้อง เสียเวลาปีนึงเด้ออย่าใส่เฮ็ดแนวนี้นะครับก็บ่ได้แนะนำให้พี่น้องว่าปลูกมันสำปะหลังบ่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยดอกนะครับบ่จำเป็นต้องฉีดพ่นทางใบดอก มันมีปัจจัยหลายๆอย่างอีหลีพี่น้องนะครับอย่าสมองข้ามเรื่องนี้นะครับการที่เราจะเป็นผู้ปลูกมันสำปะหลังแบบมืออาชีพต้องศึกษาให้ดีต้องมีความรู้หลายแล้วก็เอามาลงมือทำถ้าบ่ลงมือทำรับรองบ่มีผลผลิตบ่เกิดผลผลิตแล้วก็บ่เห็นเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ กดไลค์นะครับกดติดตามให้ถึง 6,000 นะครับพี่น้องมีประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย